สวัสดีครับ คลิปนี้ครับผมจะมาเล่น Rockstar กับบิสกิตทหารใน season ใหม่นะครับ ก็คุณนัทนะครับเขาแนะนำผมมาเซตนี้เขาแคปจอจบที่ สิบหก ล้านในผลัดแรกครับ แต่ชนถึง สาม ครั้งผมก็เลยคิดว่า โอ้ น่าจะได้เกิน ยี่สิบ ล้านได้นะ ก็สมบัติที่เขาใช้เนี่ยใช้เขาใช้เซตนี้ครับ ผมมีทุกอย่างครับ มีทุกอย่างที่เขาใช้ ในตานั้น ก็ สมบัติ ไอ้พวกนี้กับคุกกี้นะครับใน season ที่แล้วผมได้ สามสิบสาม ล้านครับที่ลงคลิปไว้ ก็มาดูว่าใน season นี้จะได้คะแนนประมาณไหนครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับ มันเป็นด่านใหม่ครับ ผมอาจจะยังไม่ชินครับ ก็เล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควร ก็เล่นตามมีตามเกิดนะ แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ เงี้ยวเนี่ยมันน่าจะไอ้นี่ครับ เมื่อกี้ก็น่าจะ <laughs> ยิงใส่สี่ขวาแล้วเราก็นี่ได้นั่นเองครับ สไลด์ต่อได้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็คือเล่นอันนี้ครับ ผมจะเน้นสไลด์ยิงตัวโน้ต เพราะว่าใส่สมบัติตัวโน้ตเข้าไปนั่นเองครับ เมื่อไปผัดที่สองเนี่ยตัวโน้ตจะหมดประโยชน์ครับ เนื่องจากเดวิลและตัวอื่นๆเนี่ยยิงตัวโน้ตไม่ได้ครับ ก็พยายามทำผัดแรกให้ดีที่สุดแล้วกันครับ ขอโดดเก็บนะครับ จะได้เนียนสไลด์ต่อได้ครับ อุ้ยเหมือนจะกระตุกเลยครับเมื่อกี้ <laughs> ช่างมันครับ เล็กน้อยครับ แหมสไลด์ไปบนไอ้ที่เลื่อนๆขึ้นขึ้นลงลงได้ด้วยครับ ไม่สนตังครับ ผมสนคะแนนครับ โอ้ คะแนนก็ประมาณไอ้หนวดกับ เพียเลยนะครับ สองล้านเจ็ด แต่ bonus time ไม่ค่อยดีครับ ถ้ามาอย่างเงี้ย ถ้ามาเป็นลูกไฟกับแม่เหล็กดีจะดีกว่าคะแนนจะเยอะกว่าครับ มีสิทธิ์ได้ถึงห้าแสนครับ ผมเคยดูเหลือบดูคะแนนครับ แต่นั่นก็ใช้กับ อ่า ที่มัน combo กับหนวดนะครับ ได้คะแนนเยลลี่หมีเพิ่มสองร้อยคะแนนครับ ก็เลยได้ถึงห้าแสนเลย อันนี้ไม่มี combo ก็อาจจะได้น้อยกว่าครับ สไลด์ไปเลยครับ ลูกไฟนี่อมตะครับ เหวก็ไม่ลงครับ ชนก็ไม่เป็นไร ชาร์จไปเลย อืม กับพี่พอดีครับ เยี่ยม อืม เกือบแล้วครับ ชาร์จไม่เต็มครับ โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบชนจริงๆเมื่อกี้ ยังตกใจกับด่านใหม่อยู่ครับ ไปเลยครับ ตัวอาทิตย์มันไม่ตกเหวครับ ไปเลย อันนี้ตัวกระพริบอยู่นะครับ แต่ว่าได้ตัวใหญ่มาเลยไม่เห็นตอนจังหวะกระพริบนั่นเองครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงครับ อธิบายก่อนเลย อ้าว ได้โบนัสไทม์ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ด้วย ดีครับ เราก็พยายามเก็บพุดาวให้ได้ครับ มันจะสุ่มมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ โอ้ย เฉียดครับ อดเลยครับ อืม ได้คะแนนเยอะนะไอเนี่ย เงาอดไปสองลูกครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวมันกระพริบจากลูกไฟอยู่นะครับ ก็เลยไม่ตกเหวครับ อันนี้อธิบายอีกรอบครับ ขอเก็บเนี่ยผู้ดาวครับ คะแนนเยอะครับ เนี่ยสไลด์ไปเลย ผมจะเอาโบนัสครับ ก็เลยยืนดีกว่าเผื่อมันดูดไม่ถึงครับ เน้นชัวร์ครับ ไอ้ตรงเมื่อกี้มันมีคำว่า bonus time ครบทุกตัวอักษรครับ แต่ถ้าเราถ้าเราใช้ไม่ได้ชิ้นเดียวเนี่ยมันจะมีโอกาสพลาดได้ครับ ถ้าเราใส่สองชิ้นยังไงก็ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ้าวกำ ทำไมมันหล่น ไม่เป็นไรครับ ด่านเห็ดแล้วครับ ก็เล่นพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะ แจ่มครับ ตรงนี้งกสไลด์ไม่ได้ครับ เดี๋ยวซวยครับ เฮ้ย โอ้ย เกือบครับ <laughs> กี้ผมพลาดจริงๆนะเนี่ย ผิดจังหวะไม่เป็นไรครับ ด่านสโลว์ก็ไม่มีอะไรมากครับ แรกๆอาจจะงงหน่อยครับ แต่เอาจริงๆมันไม่มีอะไรเลย โอ้ย พยายามไปให้สุดครับ แล้วก็โดดสองจังหวะแบบเบนซ์นะ ผมว่าวิธีนี้ง่ายสุดแล้วครับ สไลด์ไปเลย ตัวพิมพ์นะครับ จะถึงด่านสุดท้ายไหมเนาะ สิบห้าล้านแล้วครับ โอ้ย ด่านนี้สไลด์ยากครับ แจมครับ แจม สิบหกล้านแล้วครับ น่าจะถึง ยี่สิบ ล้านได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต่อนะครับ อ้าว กำ มัวแต่สไลด์ครับ ตรงนี้สไลด์ไม่ได้ครับ ถ้าอย่างเงี้ยสไลด์ได้ครับ งงจังเบย โอ้ย เหวครับ โอ้ย ไม่เป็นไร กดต่อเลย อุตส่าห์ได้แต่ยี่สิบล้านแล้วเนี่ย ได้ไปตื่นเต้นครับผม ต่อเลยครับ อยากรู้คะแนน ของมันอะ สไลด์ไปเลย อ้าว โอ้ย ไม่ถึงครับ เสียดายครับ ตรงนี้เหมือนเดิมครับ บอกเลยครับ ผัดสองผมเละแน่ๆครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงครับ โอ้ย ตายเลยครับ ยี่สิบเอ็ดล้านกว่า ก็มาดูต่อเลย วาย ไม่ได้อีก อืม มาดูครับ นี่ก็ สามสิบสาม ล้านเป็นที่เรียบร้อยครับ คะแนนมากกว่าซีซั่นสองจริงๆครับ แต่น่าเสียดายไม่น่าเหวเลยครับ ไม่งั้นจะหลอกกว่านี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็ ไม่ <laughs> เป็นไรครับ ถือว่าอยากรู้คะแนนสูงสุดของเซตนี้ครับ แต่เดวิลผมว่าผมชนแน่ๆครับ ตุ้ม เมื่อกี้ผม ถ้าไม่ตัวใหญ่นี่คือพลาดนะครับ ชนครับ อืม มีตัวใหญ่ช่วยครับ ทั้งตัวใหญ่ทั้งบินครับ อ้าว เวรกรรม เฮ้ย แล้วขึ้นยังไงเนี่ย ว้า ไม่น่าเลยครับ งงครับด่านใหม่ พลาดไปสองจุดเลยครับ ติดติดกัน พอขึ้นข้างบนไม่ได้นี่เองครับ อันนี้เหมือนด่านเก่าครับ ชิลครับตรงนี้ ตรงนี้ก็มั่วๆไปนะ ไปเลย ตายเลยครับโอ้ย ก็ <laughs> ชนไปสองทีเต็มๆครับ สี่สิบล้าน โอเค ก็อย่างที่บอกครับ ยังไม่ชินด่าน ก็เอาไปที่นี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับการเล่นเซตนี้ครับ ก็สวัสดีครับ